สวัสดีนะครับทุกคนผมธีนะครับ วันนี้ก็ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเสี่ยงดวงกันนะครับ ซึ่งทำไมผมถึงบอกว่าพาทุกคนไปเสี่ยงดวงนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยเดินป่าไปหาเห็ดนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า เพราะว่าเห็ดโคนเนี่ยหายากมาก เพราะว่าคนหาเยอะนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6:30นะครับพระอาทิตย์ขึ้นเร็วมากเลยในวันนี้ก็ไปดูกันว่าเราจะเจอเห็ดหรือเปล่านะ ซึ่งถ้าวันนี้ผมไม่ได้เจอเห็ดเนี่ยผมก็อาจจะเก็บหน่อมุ้งหน่อไม้อะไรมากินนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีพวกหน่อไม้ผักต่างๆในป่าเนี่ยขึ้นค่อนข้างจะเยอะ ซึ่งไม้ลวกเนี่ยจะเป็นหน่อไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ เราต้มแค่น้ำเดียวก็สามารถที่จะกินได้เลยนะครับ เป็นหน่อไม้ที่หวานอร่อยมาก แล้วก็กอเล็กๆ ซึ่งออกหน่อค่อนข้างจะเยอะนะครับในช่วงนี้ ถ้าไม่ได้เห็ดนะครับ วันนี้ผมก็จะหักหน่อไม้ไปกินสักมื้อหนึ่งนะครับ ไปครับ ก็ได้มาเจอกับ หม้อดินนะครับในป่า2ใบนะครับ ตรงนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นหลุมนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นหลุมอะไรนะครับ แต่บริเวณตรงนี้เนี่ยที่ดีมากๆเลยนะครับ เหมาะมากเลยนะครับที่เห็ดโคนเนี่ยจะขึ้น ตรงนี้ดูเหมือนน่าจะเป็นแอ่งน้ำอะไรสักอย่างนึง ระหว่างที่ผมนะได้เดินหาเห็ดอยู่นะครับ ตาผมก็ไปสะดุดเจอกับอะไรบางอย่างนะครับผม อยากรู้ว่ามันคืออะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่นะครับทุกคน ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ ตั้งอยู่ กลางป่าตรงนี้เลยนะครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ย6รูปด้วยกันนะครับ ก็น่าจะ ถูกตั้งทิ้งเอาไว้นานมากๆแล้วนะครับ ดูจาก ร่องรอยแล้วก็กิ่งไม้อะไรต่างๆนะครับ ที่ขึ้นมา ล้มทับบางองค์ก็ แตกหมดแล้วนะครับ องค์นี้ก็แตกไปหมดแล้วนะครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ย 6 องค์ด้วยกัน เรียงรายอยู่กลางป่าผืนนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าถูกตั้งทิ้งเอาไว้นานแล้วหรือยังนะครับ นี่เลยนะทุกคนก็อยู่กลางป่าเลยนะครับ อันนี้ผมถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เผื่อหลายๆคนเนี่ย คิดว่าไม่ได้อยู่ในป่านะครับ นี่อยู่ในป่าเลย ดูเหมือนว่าผมจะมาเจอกับเห็ดโคนนะครับ ขึ้นตรงนี้ แต่ว่าขึ้นดอกเดียวนะ ก็เป็นเห็ดโคนหัวเหลืองนะครับทุกคน หลายๆคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าทำไมผมถึงเรียกว่าเห็ดโคนหัวเหลืองนะครับ สังเกตดูตรงหัวเขาตรงนี้นะครับ ที่เป็นจุดแหลมๆตรงนี้เนี่ย จะเป็นสีเหลืองนะทุกคน ส่วนมากเห็ดที่เขาหากันขึ้นเป็นหมู่ใหญ่ๆนะครับ ที่คนเขานิยมกินกันเนี่ย หัวเขาตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัวใบเขาเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ แต่ว่าเห็ดหัวเหลืองเนี่ย ใบเขาจะออกเหลืองๆนะครับ แล้วก็หัวเขาตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลือง แต่ก็กินได้นะครับ เหมือนเห็ดโคนทั่วไปเลย ส่วนมากนะเขาจะขึ้นดอกหนึ่ง เต็มที่ก็ไม่เกิน 10 ดอกนะครับ รสชาติเขาก็ไม่ได้แตกต่างจากเห็ดโคนเท่าไหร่นะครับ แค่คนเนี่ยไม่ค่อยนิยมกินกัน แล้วก็ส่วนมากจะหากินยากกว่าเห็ดโคนหมู่นะครับ เพราะว่าเขาจะขึ้นน้อยมาก ระหว่างที่เดินมาเรื่อยๆนะครับ มาเจอเพิ่มอีกสองดอกนะครับ เห็ดหัวเหลือง เก็บกลับไปกินด้วยนะทุกคน ก็ไปต้มกินกับมาม่านะครับ นี่ได้มาสี่ดอกแล้ว ก็เป็นเห็ดเมานะทุกคน เมื่อกี้ผมเจอนึกว่าเห็ดโคนนะครับ ขึ้นเยอะมากเลย ถ้าเป็นเห็ดโคนก็น่าจะได้เป็นโลนะครับ หมู่นี้ ลุยกันต่อครับทุกคน ผมเดินทางมาไกลมากแล้วนะวันนี้ ตอนนี้ก็ 9 โมงครึ่งจะ 10 โมงแล้วนะครับ ก็มาเจอกับพี่ผู้หญิงนะครับ กำลังเก็บเห็ดอยู่ ซึ่งผมก็ได้ถามว่ากินได้ไหม พี่เขาบอกว่ากินได้นะ
กินได้แล้วนะ
พี่เขาเรียกว่าเห็ดตอนเย็นใช่ไหม
ขึ้นแต่ตอนเย็น
ขึ้นแต่ตอนเย็นๆนะเนี่ย ก็เพิ่งจะรู้นะครับ เพราะว่าไม่เคยกินเลยนะครับ เห็ดชนิดเนี้ยเจอเยอะนะ นี่พี่เขาเก็บไปได้ถุงหนึ่งเลยนะ
เนี่ยมันน่าจะครึ่งโลแล้วมั้ง
ได้เกือบครึ่งโล ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่นะครับพี่
อร่อย
ผมไม่เคยกินเลย เพิ่งจะรู้ว่ากินได้
ไม่เชื่อไปเก็บกินเลย อร่อย
ครับ นี่นะครับ เห็ดตอนเย็น
เมื่อกี้เห็ดโคนนี่แหละ
ไม่เห็ดโคนเลยนะ นี่นะครับ ดอกตุ่มๆเนี่ย
เพียง
ดอกตุ่มๆขึ้นเยอะอยู่นะ
เยอะ
เดี๋ยวผมช่วยเก็บ โอ้ นี่นะครับ ดอกเล็กแบบนี้พอดีคำเลยนะพี่นะ
นี่แหละข้าว
ผมเพิ่งรู้ว่ากินได้
กินได้
เพราะว่าปกติเจอเยอะมากเลยครับ นี่เป็นความรู้ใหม่นะครับ เผื่อหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะ หลายๆคนนะคิดว่าไม่รู้นะพี่นะว่ากินได้นะ
ได้ อร่อย ไม่มีใครกินหรอก กินได้แหละกิน
เพราะว่าเขาไม่รู้ไงพี่ว่ามันกินได้ ผมยังไม่รู้เลยว่ากินได้ อ๋อ ถ้าพี่กินได้พี่เจอเยอะเลยครับ
เนี่ยนะ เก็บหมดเลย
ครับ นี่นะ
แล้วก็เห็ดโคน
ครับ ทีแรกนึกว่าพี่เขาเก็บเห็ดโคนนะ ก็พี่เอาเก็บเสร็จแล้วนะไปหาต่อ ผมก็น่าจะกลับแล้วนะครับ วันนี้ผมได้หน่อไม้มาถุงหนึ่งนะทุกคน ก็ได้เห็ดหัวเหลืองมาอยู่ 2-3 ดอกนะครับ จะไปต้มมาม่ากินสักหน่อย ตอนนี้หิวข้าวแล้วเป็นเวลา 10 โมงแล้วนะครับ คลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นคลิปที่สั้นที่สุดแล้วนะครับ ตั้งแต่ผมเคยทำช่องมา ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ถ้าหากว่าเห็ดขึ้นรอบหน้าเนี่ย ถ้าเจอเห็ดผมก็จะถ่ายลงมาให้ดูนะครับ วันนี้ก็ถือว่ากินแห้วนะครับ ไม่เจอเลย เดินเหนื่อยมากๆเลย ผมมาตั้งแต่ตอนประมาณ 6 โมงนะครับ ตอนนี้ก็ 10 โมงแล้ว ก็ยังดีเนาะ ไม่ได้เห็ดแต่ว่าได้หน่อไม้ไปกินนะครับ นี่เลย ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับผม บ๊ายบายครับ